แจ้สอนอะไรล่ะทำงานครับวันนี้ นครยานก
ไหนดู กล้องหน้าดิ
ว่ายน้ำเหรอคะ ยังค่ะบ๊อบบี้ thank you ครับสกอตเรียลเมลเบิร์นนะครับ
อืม
อยากไปหาจังเลยครับสกอต ลงไปเลยร้อนก็ลงไปเลยร้อนจริงอากาศวันนี้ร้อนจริงนะฮะ นี่ครับตอนนี้เราก็ อยู่ในร่างของ กันเกรียงไกรและอัญชันราชสีห์นะครับก็ มาเล่นน้ำกันครับไม่ได้เล่นหรอกมา นั่งรอเวลาฟ้ามืดนะครับผม ใช่ครับตอนนี้ก็วันนี้ก็มาถ่ายคมแฝกครับ ได้ของขวัญอะไรจากคิมมี่ใส่มาโชว์หน่อย เดี๋ยวเห็นก็จะรู้เองแหละนะ เขาก็ต้องรู้
มีตัวเดียวในโลกด้วย
นะ กางเกงในครับ
<laughs>
ฝนตกไหมไม่ตก
กิโล
แต่เหมือนอ้าวๆเหมือนจะตกเลย วันนี้พี่กันไม่โดนของแล้วนะครับ แต่ก็น่าจืดอยู่นะครับ เป็นสไตล์หนังหน้านะฮะ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตก
ทำไมไม่มืดเลย
ไม่เขามีอัญชันเพิ่มแล้วก็ตะโพนก่อน
ก็นั่นแหละตอนคืน
ไม่เขาบอกว่าจะเอาก่อนให้ไปซับหน้า มีคนโทรมาตามแล้วนะครับบอกว่าให้รีบกลับไปซับหน้าได้แล้วครับหน้ามันเหมือกเมือกมาก
ปะ
ตอนนี้
ใกล้เสร็จแล้ว
ฮะ
ใกล้ถ่ายละครเสร็จแล้ว ไอหัวกระบาล คืนนี้อย่าลืมดูเรื่องบวงหงกันด้วยนะคะ ใกล้ไป
ด้วยนะครับคืนนี้ละครเรื่องบ่วงหงส์นะครับก็ต่อจากเมื่อวานนะเมื่อวานถึงไหนละ
อ่า
เมื่อวานถึงไหนวะ อ้าวคุณละเมธชิมอาหารอยู่เลยเมื่อวานคุณละเมธอ่ะ ยังชิมอาหารอยู่เลย2 เบรก
วันนี้ เข้าโรงแรมแล้ว
ชิมอะไรนานละเมธ ฮะ เข้าโรงแรม
เข้าโรงแรมแล้ว
ใช่เข้าโรงแรมแล้ว
แล้วก็
ก็ไปเจอคุณละเมธนะครับที่คิดว่า
เดี๋ยวจะหวานเสน่ห์
คุณละเมธเนี่ยเป็น บอยใช่ไหมแล้วบอกว่า
อ่าใช่ใช่
ผมเองครับ
แล้วก็แวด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 เป็นหมายอกเชียร์
คุณละเมธคะคุณละเมธคะแน่ ผมเองครับ ละเมธ
นี่
นี่
ไม่ต้องไปเล่นบทเขา
ผมเองครับ ละเมธ
เล่นคมแฝกให้ดีก่อนตอนเนี้ย
โอ้ บอกตัวเองหรือเปล่า บอกตัวเองหรือเปล่ากางเกงคิมเก๋ไก่มากครับ
เนี่ยเหรอ
อะไร
กางเกงเนี่ยเหรอ
กางเกงสีแดง ไปดีกว่าไปดีกว่าไปขึ้นดีกว่า
ดูปีน คิมเบอร์รี่ได้มาที่นี่
อยากจะให้ดู background ข้างหลังครับสวยมากเลยนะฮะ สวยมากจริงๆก็จริงๆนะครับครั้งที่แล้วผมถ่ายแล้วพระอาทิตย์มันจะตกตรงนู้นนะฮะ ตกตรงนู้นแล้วก็เลื่อนลงมานะครับมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นแถบน้ำใช่ไหมครับอยากอธิบายให้ฟังมากเลยจะมีควายเดิน ข้ามแม่น้ำไปเรื่อยๆ
จะมีควายเดิน
จะมีควายเดินครับ
โอ้โห
แล้วมันบรรยากาศมันสุดยอด
ไปอ้วนไปก่อน
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
เฮ้ย
ไปเร็ว <laughs> มาเร็ว
ไม่ช่วยเลย
มาเร็วเร็ว
ไม่ต้องเลย
มานี่เร็ว
ไม่
มานี่เร็วเฮ้ย
นี่ยังไลฟ์อยู่เหรอ
ไปนู่น
อันนี้มัน save ไอ้ไลฟ์ได้แล้วนะ
ทำไม่เป็นครับเลิกกองกี่โมงไม่รู้เลยฮะก็กำลังเนี่ยรีบๆถ่ายอยู่ครับตอนนี้
ต้องอัปเดต
โอ้ยร้อน
IG
ไปแล้วน้ำตกโหสวยงามมากเลย เดินระวังระวังค่ะ
เออ
เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวครับแล้วก็ พอดีว่าเรากะจะมาเดินย่อยกันนะฮะ
ไปกินส้มตำปูปลาร้า ไก่ย่าง โอ้ยเจ็บนะ กิ่งไม้
ถ่ายละครเรื่องอะไรคะ คมแฝกนะครับ คมแฝกนะครับ คมแฝกครับ2017ครับคมแฝก2017มีรอยสักด้วย นี่
on air ทัน2017ป่ะ
ไม่รู้ แบบนี้ก็ได้เหรอคืออะไร ถ่ายละครรักรัวเอ้ย
นี่เราต้องไปทางนู้นกันป่ะ
take care อย่าเพิ่งไป no ใช่แซบ ความเป็นตัว ขอบคุณมากครับ อะไรที่ดีแล้วก็เก็บไว้ก็จดจำไว้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปเลียนแบบนะครับคนเราเลือกทำได้นะครับผม
พูดอะไร
มันก็แล้วแต่นะฮะ
โอ้ยตาย
คนจะเก็บไปคิดนะครับผม
โอ้โหเป็นคนดีจริงๆ
หน้าตาไม่โดนของแล้วใช่แล้ว โอ้ยเหนื่อยเหมือนกัน
ก็พูดไม่หยุดเลย
วันนี้ปากไม่ดำไม่โดนของแล้วก็บอกแล้วไม่โดนไง
มันดีเลย
อ๋อ รอดูอยู่นะครับรอดูเลยนะครับคมแฝกครับตัวละครเยอะแยะมากมายใครที่รอละครบู๊จากค่ายเมตตารู้สึกว่าเรื่องนี้จะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าคุณได้ดูหนังบู๊ที่สวยงามที่สุดหนึ่งเรื่องแน่นอนครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหกล้องสอง ยังไม่ถึงนะ รอดูคมแฝกครับครับผมรอฝากดูด้วยนะครับ แต่อย่าพึ่งนะครับคมแฝกอีกนานครับ คืนนี้รอดูบวกหงก่อนนะครับ
มีอะไรจะฝากไหมคะ
ตะวันยอแสงด้วยนะครับใช่แล้วอีกเรื่องหนึ่งของค่าย
ฝากทุกเรื่องเลยของช่องสาม
ใช่ฝากทุกเรื่องเลยนะครับแล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตนะครับตอนนี้ มีรอบใหม่รอบบ่ายโมงนะฮะ กลายเป็นว่าเราต้องเล่น2รอบครับคิมเบอร์รี่
ปิดละปิดละ
เพื่อแฟนๆนะครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวพร้อมที่จะ ซ้อม แล้วก็โชว์อย่างเต็มที่บนเวทีนะครับ
เงินมันไม่พออยู่ดีอ่ะ สองคนน่ะ
Versace on the floor. Take it off for me, for me, for me, for me. You and Kim you sing a song. Yeah. In concert นะครับ เอาละต้องไปซับนุ่งซับหน้าแต่งตัวละแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกลับบ้านไปดูละคร บ่วงหงส์ด้วยนะครับ โชคดีครับกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับทานข้าวเย็นด้วยนะครับผม ไปละ ไม่ไปด้วย